ครับวันนี้เนื่องจากในเทศกาลผู้สูงอายุนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับปี 2566 นะครับในส่วนของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 7 กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราก็มีของขวัญครับที่จะมอบให้กับผู้สูงอายุโดยจะมีการฉีดวัคซีนเป็นภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปนะครับ Long-Acting Antibody แล้วก็มีวัคซีนตัวอื่นๆนะครับถ้าผู้สูงอายุเนี่ยต้องการที่จะได้รับเนี่ยก็สามารถรับได้ฟรีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงเทศกาลที่จะมีลูกหลานมาหานะครับกลับมาเยี่ยมปู่ย่าตายายนะครับปู่ย่าตายายจะได้มีภูมิคุ้มกันนะครับในการป้องกันนะครับโดยเฉพาะเชื้อโรคโควิด -19 นะครับและโรคอื่นๆวันนี้ดีใจครับก็มีปู่ย่าตายายเนี่ยมารับบริการกันเยอะเลยนะครับก็ถือว่าเป็นของขวัญนะครับสำหรับปู่ย่าตายายในเขตสุขภาพที่ 7 ครับ
บริการดีทุกอย่างเลยค่ะทั้งคุณหมอทั้งเจ้าหน้าที่ต่างๆสะดวกสบายดีมากเลยค่ะประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้สูงอายุนะคะตั้งแต่อายุ60ขึ้นไป หรือจะถึง80เหมือนคุณยายนี่ก็ให้รีบมานะคะมา ใช้บริการที่สถานที่แห่งนี้เพราะว่า เป็นโครงการที่ดีป้องกันสุขภาพของเราง่ายสะดวกสะอาด ทุกอย่างบริการได้ดีประทับใจ อยากให้มาเลยค่ะไม่ได้เหนื่อยการคมนาคมก็สะดวกนะคะสถานที่ก็สะอาดหมอก็ใจดีทุกท่านเลยค่ะ